สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการเรียงลำดับจำนวน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอน นางสาว Angkana Chaiwangrad โรงเรียนวัดบางบอน พิมพ์จันแต้อุปถัมภ์ สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร ค่ะ คราวที่แล้วนักเรียนก็เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนไปแล้ว คราวนี้เรามาเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวน ตอนนี้จะให้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากก่อนนะคะ ดูข้อ 1 นะคะ จำนวนแรก 435 จำนวนที่ 2 846 จำนวนที่ 3 148 จำนวนที่ 4 574 นักเรียนจะเห็นว่าทั้ง 4 จำนวนนี้มีกี่หลักคะ มี 3 หลักก็คือมีหลักอะไรบ้าง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เรามาพิจารณาที่หลักอะไรก่อนคะ เวลาเรียงลำดับ เราจะพิจารณาที่หลักร้อยก่อนนะคะ จำนวนแรกหลักร้อยคือเลข 4 มีค่า 400 จำนวนที่ 2 หลักร้อยคือเลข 8 มีค่า 800 จำนวนที่ 3 หลักร้อยคือเลข 1 มีค่า 100 จำนวนที่ 4 หลักร้อยคือเลข 5 มีค่า 500 เราจะเห็นว่าเลขโดดในหลักร้อยของแต่ละจำนวน จะไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะ เราลองมาเขียนดูนะคะ มีเลขอะไรบ้าง หลักร้อยของจำนวนแรกคือเลข 4 จำนวนที่ 2 คือเลข 8 จำนวนที่ 3 คือเลข 1 จำนวนที่ 4 คือเลข 5 ตอนนี้เราก็จะมาดูว่า เลขอะไรน้อยที่สุดคะ เลขที่น้อยที่สุดก็คือเลข 1 นะคะ ดังนั้นจำนวนที่มีหลักร้อยเป็นเลข 1 ก็คือจำนวนที่มีหลักร้อยเป็นเลข 1 ก็คือ 148 เราก็เติม 148 ไปเป็นจำนวนแรกค่ะ ต่อไป เรามาดูจำนวนที่มากที่สุดต่อนะคะ จำนวนที่มากที่สุดก็ต้องเป็นจำนวนที่ 4 นะคะ จำนวนที่มากที่สุดระหว่างเลข 4 เลข 8 และเลข 5 ก็คือเลขอะไรคะ ก็คือเลข 8 ดังนั้น จำนวนที่มีเลข 8 เป็นหลักร้อยก็คือจำนวนใดคะ ก็คือจำนวน 846 เป็นจำนวนที่มากที่สุด ก็ให้เติมไว้ตรงข้างหลังสุดนะคะ ต่อไป แล้วเลขที่อยู่ตรงกลางล่ะเป็นเลขอะไร จำนวนอะไรที่อยู่ตรงกลาง2จำนวน ที่เหลือก็คือเลขอะไรคะ ที่เหลือก็คือเลข 4 และเลข 5 จำนวนที่ 2 ก็จะเป็นเลข 4 เพราะว่าเลข 4 น้อยกว่าเลข 5 นะคะ เลข 4 อยู่ตรงหลักร้อยก็คือจำนวนอะไร คือ 435 ก็มาเติมเป็นจำนวนที่ 2 นะคะ แล้วต่อไปก็คือจำนวน 574 เป็นจำนวนที่ 3 นั่นเอง เราก็จะเรียงลำดับจำนวนได้ 4 จำนวนแล้วจากน้อยไปหามากนะคะ ข้อ 2 779 เป็นจำนวนแรก จำนวนที่ 2 156 จำนวนที่ 3 427 จำนวนที่ 4 165 อันดับแรกเราก็จะดูที่หลักอะไรก่อนคะ หลักร้อยก่อน เพราะว่าเป็นหลักที่มากที่สุดนะคะ ตัวเลข 7 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 700 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 100 4 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 400 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 100 เราจะเห็นว่า มีเลข 1 ที่อยู่ในหลักร้อยเหมือนกัน 2 จำนวนนะคะ อันดับแรกเราก็จะดูที่หลักอะไรก่อนคะ หลักร้อยก่อน เพราะว่าเป็นหลักที่มากที่สุดนะคะ ตัวเลข 7 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 700 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 100 4 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 400 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น 100 เราจะเห็นว่า มีเลข 1 ที่อยู่ในหลักร้อยเหมือนกัน 2 จำนวนนะคะ เลข 1 อยู่ในหลักร้อย2จำนวนเหมือนกัน เราก็เก็บไว้พิจารณาทีหลังนะคะ ต่อไปเหลือ 2จำนวนที่ต้องมาเปรียบเทียบกันก็คือจำนวนแรก 779 จำนวนที่ 2 427 ให้ดูที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยไม่เท่ากันก็เปรียบเทียบกันได้ง่ายหน่อย ตอนนี้จำนวนใดจะมากที่สุดนะคะ ให้นำจำนวนนั้น เขียนไว้ด้านหลังสุดนะคะจำนวนใดมากกว่ากันคะระหว่าง 779 กับ 427 ตอบ 779 เขียนไว้ด้านหลังสุดนะคะ ต่อไป 779 แล้ว ก็เหลือ 427 ที่รองลงมา มีค่ามากรองลงมานะคะ ก็นำ 427 มาเป็นจำนวนที่ 3 นะคะ ต่อไปก็จะเหลือจำนวนที่มีเลข 1 เป็นหลักร้อยทั้งสองจำนวนนี้จะอยู่ด้านหน้า 2 ตัวนะคะ ก็จะเหลือจำนวน 156 กับ 165 นะคะ 156 จำนวน 156 กับ 165 นะคะ 156 ให้ดูที่หลักสิบคือเลข 5 เลขโดดคือเลข 5 มีค่าเป็น 50 เลขโดดที่หลักสิบของ 165 คือเลข 6 มีค่าเป็น 60 ดังนั้น ตรงหลักสิบ คือเลข 5 กับเลข 6 มาเปรียบเทียบกันนะคะ เลข 5 มีค่าเป็น 50 เลข 6 มีค่าเป็น 60 ดังนั้นเลข 5 ก็น้อยกว่าเลข 6 ให้เติม ดังนั้น 50 ก็จะน้อยกว่า 60 เพราะว่าอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ เติม 0 ไป 1 ตัวนะคะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่าไป ดังนั้นเราก็จะเรียงลำดับ อันดับแรกคือจำนวนใดคะ อันดับแรกคือ 156 จะน้อยที่สุด อันดับที่ 2 คือ 165 แล้วก็เป็น 427 และ 779 ตามลำดับ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3